โอ้ หอมห่วยๆ เลย
จาง
ชิมมันก็นะ
มันจะว่าจาง
กินมันก็เป็นคือจางคือว่าน่ะ
กินมันบ่ตู้
มา สิชิมก่อนดอก
กินบ่ตู้
โอ้ย เราผิดแล้ว
แม่
แซ่บ
ณเดชน์เนาะ เอาเกลือไปเฮ็ด
แซ่บ
เติมบ่นั้นเกลือลงก่อนนี่เค็มเลย เพราะว่าข้อยตำก็ใส่เกลือเมื่อกี้
มันแซ่บแล้ว คำตันหูดังบ่ดี
เออเนาะ
พุ่นใส่ผักลงไปผงเลย
น่าบ่ไว้อีกบ่ ให้เขามาจัง
แซ่บบ่หั่น แกงไก่มื้อนี้
แซ่บ
บ่แซ่บจังได๋ ฝีมือเจ้าของเนาะ
เฮ็ดเอง
สวัสดี สวัสดีพี่น้อง เช้านี้อากาศดีครับผม สิเที่ยงแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมีมาเฮ็ดแนวกินสู่กันกินอีกคือเก่าครับ มื้อนี้เฮาสิมีเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง เดี๋ยวให้สาวนิดเฮ็ดคือเก่าล่ะครับ กำลังสิมา รอติดตามเบิ่งเลยครับ นี่ครับ ได้ไก่น้อยตัวหนึ่งมาพี่น้อง กับหน่อไม้ส้ม เดี๋ยวสิแกงสู่กันกินตอนเที่ยงครับ โอ้ แมงวันคือหลายแท้ ไก่พออ่อนๆ กระดูกอ่อนๆ เนี่ยพี่น้อง แกงจั่งสิแซ่บ หยาบหลายมันกิน มันเปื่อยยาก เดี๋ยวให้บ่าวตันสับซะก่อน เดี๋ยวให้สาวนิดมาแกงสู่กินครับ ได้ปลาแดกมาทอดนำครับพี่น้อง เพิ่นกำลังข้างกระทะทอดปลาแดก ใส่หอม ใส่บักนาว ทอดแล้วบีบบักนาวใส่ แซ่บเด้ อาหารจานเด็ด มาอีกแล้ว ทอดปลาแดก กันครับ
โอ้ยเนาะ กระตาสมบูรณ์นี่นะ
หลายอันโพด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
คือยากเขาว่ะ เอาไว้ในหั้นตกตลอด แต่ว่าตากแดดจังซี่แหละ กระตา ไก่คงล้างแล้วบ่ แค่น้อย ล้างแล้วบ่ไก่
เดี๋ยวก็จั่งล้างตัว สับแล้วจั่งไปเท่าละ แม่น ต้องล้างดิ
บ่ เอาคิดว่าเขาล้างเลยให้มันเปียกน้ำ
แช่นะ บ่
อ๋อ โอ้ย ยังสิค้างน้ำฮ้อนนะ
หอมหน่อไม้ส้มผสมไอ้ทอดปลาแดก โพดโพ
กินเนาะ สุดยอดในปัตตภี
เรียบร้อยพี่น้อง มาเฮ็ดมุ่นแท้ยาย
เอามันก็มุ่นนั่นนะ มันสิสุกบ่
บ่แม่นเจ้าคือว่าปล่อยอันให้มันเป็นโตแหม บ่ได้บ่
สุกบ่เอา ผู้ใดบ่มัก
นี่คือทอดปลาแดกเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อทอดปลาแดก
มาดู วางก้อนเคียง
ใส่พริกใส่บักนาวบัดนี้ โอ้ย จ้ำข้าวเหนียวน้องเอ้ย สุดยอดเด้นี่
เจ้ามาอีกวะ ทุบอย่าฟ้าวเก็บ ใส่หลายๆ
ไป มาลองจ้ำ ลองขอจ้ำเบิ่งดู เป็นไง ยำทุกคนแน่เรียกว่าแซ่บ <laughs> เอ้ย บีบบักนาวลง
แซ่บคือแจ่มขี้ปลาทูน่ะ
เจ๊น้อย เจ้าคือบ่ค้างให้เฮาแน่
อ้าว บ่ฮู้เนาะ อยู่ในเฮาบ่ล้างเนาะ
เฮ้อ
ทางน้ำต้มไก่แล้วครับบัดนี้ แกงไก่ ไป รอเบิ่งแกงไก่ครับบัดนี้
เดี๋ยวขนาด
ตำเครื่องก่อน เฮ็ดแซ่บๆ เด้อ อันเสือสิจุ่มปลาแดกเจ้าอยู่ ปลาแดกเจ้า เจ้าสิหอมเบิดมื้อเด้
เฮ้ย บ่มีเกลือนี่
เดี๋ยวแม่ บอกแม่แม่
เราเอาเมือเมื่อคืนนี่
เอาเมือเฮ็ดหยังสาเกลือ
คำตันไปเอามากระปุก
ไป นึง เราเอาเมือ ตันแล่นไปเอา บ่ได้กินง่ายเด้ หาอย่างน่ะ
บ่พอ พอแล้ว
ลงหน้าลงหลัง
ไปเอาตันไปเอาเทียมบ่พอเด้ ไก่ใส่หน่อไม้ส้มนี่มันเปลือง ปลาแดกก็นิดเดียว ใส่ปลาแดกตอนน้ำเนาะ
เอาหยังอีกแน่ ชูรสพอบ่
พอแล้ว
ใส่
นี่ พอบ่น่ะ
<laughs> ว่าเจ้าบ่แรงต้องหาใหม่
เอาตันถือไปไปเท
โอ้ย แต่เขาให้อีกแล้ว
โอ้ย ตายแล้วย่าง พออยู่ดอกชูรส
แม่นเฮ็ดให้เขาให้เนาะ
ค่ะ พวกวันเสาร์จะไปพุ่นบ่
สิไปส่งงาน แล้วก็สิเลยไป
ใครได้ไปนำ
ยายนาก็ไป
บ่ ไปนำ ไปนำ
แล้วว่าเราอยากเห็น
ยายน้อยเด้
ไปเบิดเฮียนห่วย
ไป ไป
แต่ว่าถามหมู่โตว่าหมู่โตสิทำงานหรือหมู่โตสิ
ว่าคันนบมบ่ได้ไปซะ เฮาก็เฮ็ดงาน ต่อคันไปเฮาก็บ่เฮ็ด
ก็จังว่าล่ะ สิเฮ็ดงานหรือสิไป ก็แล้วแต่
ไป ไป พกเมียมาด้วยเหรอ
บ่ให้เห็นหน้า บ่ให้เห็นหน้าหา ปล่อยไว้นอก
ยังว่าสิไปหาผู้บ่าวอยู่
เดี๋ยวงานเฮาสิบ่เข้า ไอ้เขามักเขาตันน่ะดีแล้ว งานสิได้หลาย เห็นบอกเขาสั่งมาอีก
บ่
เออ
เอาบ่วงใหญ่มาตัน บัดนี้แต่งโตคักๆ เด้อตันเด้อ
ไป
เพิ่นแฮ่งเคี้ยว
สั่งเฮ็ดหยังคือบ่ไปซื้อ เฮาคันอยากได้เฮาพาไปซื้อ มันถูกๆ
อันนี้ก็สีแดงแล้ว
ประมาณ
เก็ดสีเบิด
300
โอ้ย ลืม 400 เวรแหละ คันบ่เห็นนี่ยายน้อยบ่มักได้ตัน
คันโตสั่งจักบาท บ่
ใช่ว่าเจ๊น้อย แล้วบอกว่าบ่ต้องล้างนึงเนาะ
แต่ว่าคันเข้าบริษัทมันต้องใส่ห่อเหล็กเด้ แต่ว่าคันเฮาไปส่ำนี้เฮาบ่เป็นหยัง
เอามาใส่
เอา มาทางนี้บัดนี้ลืม แกงไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแล้วพี่น้อง นี่ไก่ลงแล้ว น้ำกดบุกบอกแล้ว เอาสิล้างไก่ไปเลย ต้มไก่มันเปื่อยๆ ก่อน แต่ว่าไก่น้อยมันเปื่อยเร็วอยู่ดอก
ไปเถอะ บ่ ยายน้อยบ่มักตัน
บ่มักกะโตนั่นเด้ กะโตแกงใส่โลดตัว
แล้วบ่ให้ใส่
ใส่สิเป็นหยัง
บ่
สับผ่าคือผ่าเลย แกงสุกแล้วมันสิเป็นหยัง ลาวบ่มักคือลาวบ่กิน
โอ้ ย่านว่ามันเขียวนั่นนะ
บ่ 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 เอาลงไป สุกแล้วมันก็แซ่บคือเก่าตัว เอา ปิดฝาไว้แล้วก็สิรอน้ำเดือด แล้วก็สิใส่หน่อไม้ส้มครับ
ใส่ เออ ไปเอาหน่อไม้ส้มมาเลย ตันมาพี่ มาพี่ มาพี่ อันนี้ก็เอานี่นะ เอามาเอาหน่อไม้ส้ม
ง่ายๆ บ้านๆ เด้อพี่น้องเอ้ย อาจสิลายตาเนี่ยจักหน่อย หมุนไปหมุนมา
เนาะ คือสิ
ผู้อันแม่ครัวบ่เตรียมพร้อมหยัง เกิดพ้อหยังจั่งแล่นไปเอา
<laughs>
ที่จริงของปรุงมันต้องมาวางเรียงไว้นี่เบิด
ใส่กระชามใหญ่นี่ก็ไว้
ใส่ละเครื่องปรุงอยู่ไหนบ่วะ
ใส่หยังอีก
ไปเอาหน้าตองปลาแดกมา
หน้าตองปลาแดก นั่น แล่นหาอีกละ
แล่นหา เอาใส่หน่อไม้ส้มก่อนแล้วสิปิดไว้
เออ เอา
หาบ่องว่างให้กระบอกนั่นตันเนาะ มันคือเป็นฟองวะ
เออ ใส่หน่อไม้ส้มลงไป อันนั้นนั่นไก่แช่ไง ไก่แช่เย็น
หน่อไม้ส้มนำเบิดนี่บ่
นำเบิดเลย กินมื้อแลงพร้อม แต่มันเหลือนั่น
เหลืออยู่แล้ว แก๊สกะสุก อันนี้ก็ให้แน่เนาะ เบิ่งมันสีแดงเลย
ปรุงได้บ่เนี่ย ใส่ปลาแดกใส่หยังได้แม่นบ่
ปรุงเลย
ใส่ปลาแดกลงไป ใส่ปลาแดกโตนำพี่น้อง แล้วจั่งใส่ปลาแดกขวดน้ำ
ขึ้นไปเอาปลาแดกของเจ๊น้อยบ่มีค่ะ
ปลาแดกขวดเฮาเบิดติ
นี่เหลือบ่หลาย
เอ้า คือบ่ไปซื้อ
ซื้อแล้วบ่มี
ร้านไหน ร้านก็บ่มีบ่ ร้านนี้บ่
บ่มี
ใส่นี่หลายๆ กันนะ โตน
สิบ่ขม
เฮาก็ยกตองเอาตัวมันขมแหม
ใส่ชูรสไป เทลงมาเดียวเลยบ่วะ ตี
พริกไว้ ตักพริกใส่ก่อน สองมื้อได้แม่ครัวบ่ปั๊มเป๋อ
เนาะ สมองบ่นี่วะ
สมองบ่ทำงาน
สมองบ่ทำงาน เฮ็ดการบ้านหลายบ่วะ
แม่นบ่ บ่แม่นบ่ได้เฮ็ดการบ้านบ่ มันเลยปั๊มๆ เป๋อ
ๆ เย้ น่ะเด้ แล้วฮู้ว่า
แต่มันเฮ็ดหลายสมองมันสิ
ได้ ได้
สมองมันสิโล่ง อ่ะ พี่น้องรอ
เทถิ่มก่อน
อ่ะ เปิดฝาออกดู นั่น
เออ น้ำมีอยู่ว่ะ
เอ้ย น้ำหน่อไม้ส้มมันออกยังวะ
กินมันบ่ตูม
มา ไปชิมก่อนดอก
กินบ่ตูม บ่ได้
เจ้าเดาผิดแล้ว
แม่
แซ่บ
ณเดชน์เนาะ เอาเกลือไปเทบ
แซ่บ
เติมบ่นั้นเกลือลงก่อนนี่เค็มเลย
แซ่บ
เขาก็ใส่เกลือสองหลอด
ชิมมึงเอานี่
เพราะว่าข้อยตำก็ใส่เกลือเมื่อกี้
มันแซ่บแล้ว คำตันหูดังบ่ดี
เออเนาะ
พุ่นใส่ผักลงไปโป่งเลย
น่าบ่ไว้อีกบ่ ให้เขามาจัง
มันเที่ยงแล้วนี่แหม
เที่ยงแล้วมันเปื่อยแล้ววะนี่
ลองมึงตอนไก่ดู เน็ตเอ้ย มันชิมได้ตัวของเอาปีกนี่นะมาโลด
ใส่ปีก
นี่นะเขาตัดคอรออยู่เนี่ย
เอาน้ำมานำบ่
บ่ละ
ห่วงชูรสนี่แหละ จะมักชูรส
เอาว่า เห็นว่าก็ได้
มันก็เลยเปื่อยแล้ว เออ ใส่รอบเดียวเนาะ ชูรสจบเรื่อง
เนี่ย มันสุกไปเลยแต่ว่า
สุกแล้วบ่
อีกหน่อย พอมากก็เลย
เข้ามาก็น่าจะเอาลงเข้าอีตู่นะ ปิดแก๊สไป เอาใส่ก่อน ใส่ผักบัวนี่
ใส่ไปโดด ใส่ไปโดดครับ
มันเหลือเท่านี้ไว้ก็เสียดาย
ใส่ไปโดดนะ มันสุกไปหลายปิดฝาไปโดด
ได้แล้วค่ะ
หอมหน่อย
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม บัดข่อยอยู่บ้านนั่น บ่ได้ใส่หน่อไม้ส้มเลยนะ ใส่ข้าวเบื่อนะ
บ่เฮ็ดให้กินซั่น เรียบร้อย ตักไปยังหน่อยชิมกันล่ะ
มีน้ำบ่ ให้มีน้ำเด้อ
โอ้ยน่า เอาไปเราชิม
เจ๊น้อยก็น้ำบ่หลายเด้อ ปกติเท่าแก่เด้อ แต่หมู่ข่อยก็บ่มักน้ำหลายคือกัน
ข่อยเป็นผู้กำกับเฮ็ดเอง
เราเป็นผู้กำกับ ปรุงง่ายเด้นี่ รอบเดียวเลยเด้นี่ ใส่ปลาแดกตอนในปลาแดกน้ำบ่มีว่ะ
เฮ้ย เราเขาไปใส่เบิดนั่นมา
เอากำลังมามันล้าง
เย็นๆ
เอาไว้อีกบ่อยู่
งมไปอีก ตีน เน็ตตีนลงนะ ให้มันเปื่อย เออ ของมักนี่นะ รอบที่สามปิดฝาย่านบ่เปื่อยพี่น้อง
ไก่
เรียบร้อย ตักเข้าบัดนี้ กินข้าวเที่ยงมาเลยพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นี่
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
บ่เห็นไก่เด้ มีแต่หน่อไม้ส้ม ก็แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
ไก่มันตัวน้อย ไก่อ่อน
ๆ เขาใส่ว่างหั่นนั่นน่ะ
เอามาโลด ข่อยลืมเอาขวดของข่อยมา
นั่นดิ แล้วแซวค่ะ
โอ้ย แช่ไว้ มันปานนั้นมันทันเย็นเบิ่น
โว้ย
ข่อยลืมยัดเข้าช่องฟรีซ ข่อยเลยเนี่ย ข่อยเอาไว้ใต้ท้อง แต่ว่าถืกใจข่อยพอดีส่ำนั้น แบบบ่เย็นครับ มา หวานหอม บู๊ แต่แซ่บอยู่
เป็นแห้ง
หอมหอม
แล้วนะ
เอา มานี่ เอา เอาบ่วงมา
ไม่ให้ตุกแซ่บเด้อ
มา พี่น้องกินนำกันบัดนี้ แกงไก่แซ่บคือเก่า
กันนะ เอา ต้องกินข้าวหน้าให้กันมาเนี่ย
จิ้ม
เอา วันนี้สอนบ่คู่กันบ่ โอ้ พอดีกันสามคน
นี่ไง นี่เหรอ
เห็นของไอ้นิด เห็นน้องนิดแต่ย่าง
พี่นาคู่ผู้คู่ประจักมันมีซ้ำนี่ เออ
เขานับคนแล้วสอน คันสอนหายแสดงว่า มีคนหอมีนำ
มีคนใส่ถุงมือ
พี่นา พี่นาเลย
มีคน คนเขาก็นับสอนไว้ของ
นัวเฉยยังวะ
เอาหัวไก่พัดขึ้นไปพุ่น
หัวไก่ให้
อ๋อ เอาไป
แต่เม็ดว่าบ่ใส่เจ๊ยันจะประมาณ
เดี๋ยวไปเห็นแล้วแก เอาแกมักอันนี้
ออกเป็ดกำลังต้มว่าหั่นเด้นี่ ก็ผักแล้ว ยันบ่เปื่อย
เห็นตีนออกมาพี่
เขาเล่นบ่ฟ้าวนี่
มัก
ใส่จังเลย
นี่เนาะ พริกดิบนะ
บ่มี บ่ทันรส ลืม
บอกสาโพด
แล้วจะว่าเจแล้ว
คันเราเข้าไปแล้วเราออกมาเราบ่จอดเด้นั่น
บ่น่าเชื่อว่าปรุงรอบเดียว เพราะว่าแรกผู้กำกับเนาะ ชูรสเพิ่ม เพิ่มรอบเดียวจบ
มันก็พุกเล่นมารส
ยังมักหลายอยู่ตึงเอ้ย
มึงบ่เด็ด มึงไปย่างไปทางไหนบ่ ไปย่างไปทางไหนบ่ นะ มึงไปย่างไปทางอื่นบ่
ก็ยัง
คันย่างไปทางอื่นเขาลอยใส่
ครัวก็เฝ้าอยู่ก็จะไป
หาเบาว่า
เออ ลืม
ใส่ซ้ำนั่นล่ะ ใส่ทีเดียวเท่านั้นล่ะ ใส่หลายเทื่อ
ปลาแดกเนาะ นาเดกว่ามันเค็มกับปลาแดก มันแบบมันก็บ่เค็มนะ
ทอดปลาแดก จ้ำคำเขาคือพุดตับแซ่บจะเอาบุยกันนะ
ก้างมันกินได้ ก้างมันนิ่ม ไม่ได้ก้างนิ่ม น้ำไปสมยายสุมาแซ่บค่ะแซ่บแน่ ต้องประตูด้วยเนี่ย
เติมน้ำอีกบ่มาเลย น้ำบ่มี
ทำเลือเติมน้ำ
เออเดี๋ยวจังเบิงจังชิมเบิง
ว่า มันเข้มอีก
ที่แรกอะก็นึกว่ามันสิจางเบิดมาชิมแล้วเอ้ามันนัวแล้วเนาะนี่ กำจันว่าโอ้ยจางว่าซั่น
ตั้งแต่มันอยู่ใกล้กับไร
ต้องคอยไปที่คอยกินนมเป็น
มันเริ่มกิน
แต่มันเริ่มเส้นแล้ว
ดมกินดอก
ประท้วงเธอ
บ่
แต่ว่ากินบ่หมาน
มันคือกินยาหน้า
บ่คือดังยายนา
<laughs> หนังยาหน้าจังแน่นอน
น้ำตาลดังพอดี เปิดปุ๊บจ้างเกลือว่ะ
บ่
บ่ทันได้ซิม
แต่ว่าเขาจำบ่เหรอ บ้าไปดอกอะ ต้องจำเบิ่ง
สดมันอย่าเข้มเขาจำพอดี
เออเขาจำบ่ดีเด้
รับน้ำไม่ได้
ถือว่า
บ่ได้แหละเติมน้ำอีกมื้อแลงนิดนึงบ่มีน้ำ
นัวไปนิดนึงแต่ว่าแบบสุดๆอะเขาจำแซ่บ
เมนูเด็ด เมนูเด็ดเหรอ ต้องเป็นปลาแดกข้าวเจ้าพร้อมนะ ปลาแดกข้าวทอดกับว่าแซ่บ ปลาแดกข้าวเจ้ามันปลุกไหม
จกเข้ามาอยู่ในตัน
ชูรสเบิ่นไปกระสอบแล้วเนาะ
ยกของไปเป็นไงนะ
ยังบ่
ยกไปยกไปยังไง
จก คลิปได้ก็ได้ เดี๋ยวจังหนึ่งเพื่อกันแกอุ่นเพื่อกันแกบอกโอ้พอแล้วหลายโพด นี่ข้าวเย็นคำตันมักกินข้าวเย็น
เฮ้ยอังมาผู้เหลือหมดแล้วมุตูต้องมา
บัดยามมาเพื่อกันน่ะมาได้หลาย บัดยามบอกว่ามาหน่อยเพิ่นมาหลายนะบอกคนไป
ปกติมาเสียแค่ถ้วย
ถ้วยเดียว
เดี๋ยวจะเพิ่มมันสอง
ก็เสิร์ฟกับถ้วยเดียว
นี่ข้ออันกินนะตันเฮาบ่กินข้อไก่ไหมเฮา
หน้าโอเคแค่ใส่กันนะเพื่อน เอาละ เขาว่ากัดพริกดอก
จะกัดกินหน่อยหนึ่งนั่นเอง
เอาว่า นี่อังกัดอยู่
มันได้เผ็ด
บักพริกมันก็เผ็ดตัว
เรามา
แห้งเผ็ดแห้งกินเนาะ
เอามา
แซ่บ
น้องแม่ไม่อีกเลย
นี่มาไปทำไม
ไม่ทั้งนี้กินอยู่
กินแล้วบ่
หาเบา
ข้อยหาแต่ตองไก่
แกงไก่เต็มหม้อมาแย่งกันดิ
เอาตัน
เอา
นั่น
อยากยังเลือกเอา
ตอน มักบ่ตอน
มามา
บ่มักกะพ่อ
มางาน
เอาน้ำลงมา เดี๋ยวไปล้างเติมน้ำไหม
แบบน้ำกินมาแล้วเออ
ก็ดีเลยไปล้างหยอดน้ำไหม
ไอ้ข้าวปุ้นเขาไปให้กับเขามาแล้วจะน้ำยาข้าวปุ้นแล้วก็แล้ว
เออโอ้รายการได้เน็ตเออ
เติมน้ำไม่ได้เดี๋ยวก็
เน็ตโชว์ฝีมือกันวางกับปุ่นอีกบ่ไปล้าง รสชาติมือตัวเฮ็ดมือ
แล้วป้า
อ๋อ
เออแค่หน่อยแล้วยาว
อยากกับหมู่เจ้าเฮ็ดซะสารใส่ไทยที่บ่สิดอก
เขาไม่อยากกะทิไหม
เออ บ่ยากหรอกคือ
กินได้ที่เก่าไหน
ได้เบิดนั่นล่ะ ตามบ่ถือ
กินได้ที่เก่า
บ่ถือ
เปลี่ยนกันรอบหน้าเจ๊น้อยแล้วบ่ได้กิน รอบหน้าเฮากิน
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องนะ
อันนี้วะ
แซ่บบ่หั่นแกงไก่มื้อนี้
แซ่บ
บ่แซ่บจังได๋ ฝีมือเจ้าของเนาะ
เฮ็ดเอง
แกงไก่เต็มหม้ออยู่ แต่ว่ามันก็ได้อยู่ครึ่งหนึ่งดอก มันใส่หน่อไม้ส้มหลาย มักกินหน่อไม้ส้มกัน
เนาะ เย็นเข้ม
แต่ยังว่ากันเย็นกินบ่ได้ แกว่าละ กันแกว่ายังเชื่อใครโลด เข้มก็บ่ถึงกับเข้มคักดอกหว่า
เข้มนัว
เข้มนัวน่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็สุดยอดอยู่นะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม บ่แดงเพิ่นสิเฮ็ดหยังน้อ บ่แดง ได้ยินข่าว
รอเบิ่ง
เฮากินข้าวแล้วเฮาสิกินอิ่มแล้วจังกินน้ำ แล้วเฮาสิบ่กินข้าวกินน้ำนะ กินน้ำแล้วก็แล้ว โอ้ คันได้ยุงกัดเลยว่ะ
ใส่น้ำมื้อซื่อก็พอแล้วบ่แดง
กิน
ใส่น้ำจักขวดหนึ่งอะ มันสิหลายโพดบ่ขวดนี่
บ่หลายพอดี มันสิเจือจางพอดี
เนาะ
มันนัวครับ
<laughs> พี่น้องจักแซ่บบ่แซ่บ เงือดได้เขา
ได้ของเขา
เห็นตีน
เขาสองติ๊บ เขาสองติ๊บ พี่น้องเอ้ย นี่อังกินเบิ่นเนี่ยนี่
ตีนช้างแม่ มันตีนแมวหรือตีนช้าง
เออ เขาก็เบิดก็เอาใส่กันไว้
ว่าคันมาซะปกตินั่นบ่อิ่มเนาะ
แม่น
เขาสองติ๊บเบิดแอดเสีย
มาเขาหลายบ่มื้อนี้
ก็หลาย มันคิดว่าณเดชน์กินเบิดเมื่อคืน
เออ มื้อคืนเคยกินบ่เบิดนะ
มันขึ้นจะลงมาอีกบ่
กินแต่เว็น
โอ้ย กินกับตำบักหุ่งอันเด้
แต่มันบ่ได้เบิ่ง มันมา มันคิดว่าเขาเบิด
มันบ่เบิด
เรื่องว่าณเดชน์กินบ่เบิด
มันมากิน
เอาตอนน้ำไม่สมมากินติละนะ
ใช่อะ
ว่าแล้วเฮาบ่เข้มแล้วเฮาบ่มักซดน้ำ เฮากินแต่ตอน
เมาสมักซดน้ำเนาะ
แม่น
เฮาบ่ซดน้ำ
เพิ่นอิ่มเบิดแล้ว เหลือแต่ข่อยบัดนี้พี่น้อง เจ้าแม่ เจ้าแม่ ขนาดเข้มได้นี่ เจ้าแม่
ขนาดเข้มได้นี่ คันบ่เข้มได้ส่ำใดวะ
บ่เข้มเอามือดึง เอาหูดึงออก อ้าว แห้วบ่นิด โอ้
คำตันเอาให้เจ้า ข่อยลืมได้เจเช้านี่
เจ้า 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 เจ้าอิ่มหมด
ทอดนี่กันไว้ลงหม้อ
เทขึ้นหม้อโลดนะ
ทอดนี่กันลงหม้อ อุ่นไว้ มื้อแลงเอามาอุ่น
อุ่นอีกอยู่
แห้งพอแล้วบ่
พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว
คุณไปกินมื้อแลง เติมน้ำอย่างเดียวก็พอ
อ่ะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อิ่มกันแล้วครับ
ไปหน้าบ้านก่อน
ขอบคุณหลายๆ ด้วยติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับผม
กระแดกทอดให้กัน